ด้งรัวๆมันจบล่าประชารุ่นเดียวกับผมไอ้โชคอะอ๋อ ผมว่าเรา มันมันน่าเบื่อว่ะ อันนี้อันนี้เซิร์ฟนี้มีครับเซิร์ฟนี้มีผมรู้ผมผมไปสัมผัสมาแล้วนะฮะเซิร์ฟนี้มีแน่นอน แต่เซิร์ฟนี้ เอช วัน แซด วัน ไงโอ้โห เล่นไม่เป็นนะเดแค่มองทิศทางก็ไม่ถนัดแล้วอะพวกมองทิศเข็มทิศนี่ผมไม่ชอบเลย แล้วผมไปเล่นมาผมโดนเขายิงตายผมนี่หัวร้อนเลยสู้ไม่ได้ครับผมกากเกินไปในเกมนั้น น้องกินน้องกรีนอยากจะร้องไห้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีป่ะเนี่ยเออมีมีมีโอเคชุดเต็มอยู่บ้านหนึ่งสองคนครับอยู่หน้าบ้านฝั่งขวา ถือว่าไม่ผิดหวังยังยังยังมีอะไรให้ให้ทำอยู่ พี่หล่อน้อยกว่าผมนิดนึงฮะธรรมดาครับผมหล่อสู้ใครไม่ได้หรอกครับผมไม่ใช่คนหล่อครับ อ้าวโดดไปบ้านสองแล้วจะให้โอกาสกันหน่อยก็ไม่ได้เลยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งมีซิกด้วยซิกอยู่บ้านแดงสอง เคเคเคเซฟนี้โอเคอยู่ เขาบอกแคน จี ดี เอช แตกเหรอพี่ไม่แตกนะครับ หน้าใสใช้ครีมอะไรผมไม่เคยใช้ครีมครับผมเป็นคนไม่ชอบใช้ครีมอยู่แล้วฮะเพราะว่าครีมมันทำให้บางทีหน้าผมเป็นคนที่ อ่อน อ่อนนะครับอ่อน ใช้พวกครีมอุ้ย เฮียเฮียเฮียกูว่ามันเยอะไปละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นนี่กูหาที่สิงให้ตัวเองก่อน หลังไฟตัวหนึ่งครับ โอ้โหไอ้เฮียบ้านโอ้โหไอ้เฮียบ้านสองบานเลย แล้วหึมเลย จังหวะนี้เรารีบเข้าบ้านหนึ่งดีกว่าครับ อย่ามีใครนะตอนนี้ไม่เอานะ โอเค แล้วไป เอ้ยใจเย็นๆตอนนี้ใจเย็น ตายครับตาย เฮ้ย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 มึงเก่าไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยมึงเก่าไปแล้ว ผมแม่งยังอยู่บนหลังคาอยู่เลยวะ ไม่มีอะไรที่ทำให้มึงลงจากหลังคาได้ใช่ไหมนอกจากความตาย กูพูดถูกไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยรถบ้านไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ได้ยินเสียงนะ โอ้โห งานหยาบเลยทีนี้ ฮันนี่ มายุ่งกันอะไอ้เหี้ย ไปทางไหนก็โดนเจ็บทุกทาง เดี๋ยวเก็บแม็กก่อน กูจะเก็บแม็กก็กูไปเก็บไอ้นี่ทำไม สามสิบนัดโอเคถือว่าเพิ่มมาสามสิบนัด อยู่หน้ารั้วครับ มาแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันโดดไปว่าได้สองไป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 เร็วไปเร็วไปเร็ว ฮึบ ชึบประจำที่ คือตามหลักแล้วมันน่าตายมากเลยนะช็อตนี้ บวกแม่งเลยแล้วกัน โหแม่งอยู่รั้วตรงข้ามเราไอ้เหี้ย กูจะไปชาร์จมันก็ชาร์จไม่ได้ ต้องเอาแล้วล่ะ กลัวไปก็เท่านั้นละไป เฮ้ย เดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนนะผมอยากให้มันวิ่งมาฝั่งซ้ายนี่เฮ้ยมันโดนยิงแล้ว มาดิ เราไม่ใช่คนที่จะให้นายมายิงฟรีๆนะเว้ย มาบอกนายเลย ถึงเราอ่ะจะได้ไม่เก่งอ่ะแต่ skill ปากเราอ่ะ ก็แน่น ในบ้านเยอะ เบากันเบาเบา โดโด ดิวโด ชึบ เอ๋ อุ้ยเหี้ยเต็มเลย โอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้ยรอดไปกู no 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 โอ้ no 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 อย่างงี้ไม่ดี อ้าว อืด เฮ้ยเอาหน่อยเว้ย ฮึด ฮึด ว้ายใส่ขอโทษ เติมสุดกัน Come on bitch มาดิมาดิ วู้ โหดเว้ย Ezqelusia โหดเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ย้อย อุ้ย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 โหดสัตว์ช็อตนี้กูบอกเลย มาแล้วมึง Ezqelusia ช็อตบ้านสองไอ้เหี้ยมาแล้ว Fuck you fuck you fuck you กูโหดใช่ไหมล่ะ กูโหดใช่ไหมล่ะเพื่อนกูโหดใช่ไหมกูรู้กูเก่งธรรมดา กูหน้าตาดีด้วยแหละ ธรรมดา จังหวะนี้กูขอของพวกมึงแล้วกัน ลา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  อุ้ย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  อุ้ยอ้าวตายไปเลย สัตว์กูอะเทพมากกูอะเทพจุติกูอะ Ezqelusia หนึ่งเดียวในประเทศไทยสัตว์เพราะไม่มีใครใช้ชื่อเหมือนกูอยู่แล้วล่ะ เก็บของก่อนนะเฮีย ลาจากกันแค่ตรงนี้แหละรักนะอึบอึบ นี่นี่นี่ ตึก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 อ่าอ่าไอ้เฮียเงี้ยหรือไงสัตว์ ตึกตึกตึก ตึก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 
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
บายบายบาย
My love.
<laughs> สบายแล้วกูทีนี้ <laughs>